สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูโจในวิชาสังคมศึกษานะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูมีคลิปเรื่อง ประเภทของการทำงานมาให้นักเรียนได้ศึกษาค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปให้จบนะคะ หลังจากดูคลิปจบแล้ว คุณครูจะมีงานให้นักเรียนทำด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ความหมายของการทำงานคืออะไร การทำงานก็คือการนำความรู้มาประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้มาดำเนินชีวิต แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะ เรามาดูการทำงานนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คืองานที่ก่อให้เกิดรายได้ และประเภทที่สอง งานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ งานที่ก่อให้เกิดรายได้ เรานำเงินมาซื้ออะไรบ้าง เรามาดูภาพนะคะ หนึ่ง มาซื้ออาหาร อาหารให้เรารับประทานนะคะ มาซื้อที่อยู่อาศัยหรือบ้านนั่นเองนะคะ บ้านที่นักเรียนอาศัยอยู่ มาซื้อเครื่องนุ่มห่ม ก็คือพวกเสื้อผ้า สิ่งของต่างๆนะคะ นำเงินมาอะไรคะ มาเรียนหนังสือนะคะ คุณพ่อทำงาน คุณแม่ทำงานเพื่อนำเงินมา มา เอ่อ ส่งเราเรียนหนังสือ และเวลาที่เราไม่สบายนะคะ เราก็นำเงินนั้นมาซื้อยาหรือไปหาหมอนะคะ มาดูนะคะ อาชีพอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ในภาพก็จะเป็นอาชีพค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นขายผักผลไม้หรืออะไรต่างๆนะคะ อาชีพเพาะปลูก ปลูกผักผลไม้เช่นกันนะคะ หรือในรูปภาพเป็นคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะ ในรูปภาพก็จะเป็นช่างตัดผมนะคะ ช่างตัดเสื้อผ้า ตัดเย็บเสื้อผ้า หรือเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นคุณหมอ แล้วก็มีอาชีพต่างๆมากมายนะคะ ที่ก่อให้เกิดรายได้ค่ะ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ มาดูต่อไปนะคะ หัวข้อที่สอง งานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ก็เป็นการทำงานที่ไม่มีรายได้ตอบแทน แต่ทุกคนในบ้านได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็มีความสุข เช่น อะไรบ้าง อยู่บ้านคุณ เอ่อ นักเรียนก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานใช่ไหมคะ หรือช่วยซักเสื้อผ้า ช่วยกวาดบ้าน หรือทำงานบ้านต่างๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ดูจบแล้ว รู้จักประเภทของการทำงานไหมคะ ว่ามีกี่ประเภท สำหรับวันนี้คุณครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำ ให้นักเรียนดูใบงานนะคะ แล้วตอบคำถามตามที่คุณครูถามมีอยู่สองข้อค่ะ ข้อหนึ่ง บอกว่า งานที่ทำให้เกิดรายได้ มีอะไรบ้าง ให้หนูยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งอย่างนะคะ และข้อสอง งานที่ไม่ทำให้เกิดรายได้ มีอะไร ยกตัวอย่างมาให้คุณครูหนึ่งอย่างค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วส่งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ